เทศนาธรรมเรื่องทำงานอย่างไรไม่ให้ทุกข์ ความทุกข์จากการทำงานเราหนีได้จริงหรือ มนุษย์เราทุกคนล้วนมีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินทอง หรือเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน อย่างการดูแลครอบครัว การศึกษาเล่าเรียน หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม งานจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แต่ในท่ามกลางงานที่เราต้องทำทุกวันนั้น เรากลับต้องเผชิญกับความทุกข์นานับประการ ทั้งความเหนื่อยล้า ความเครียด ความกดดัน ความเบื่อหน่าย หรือแม้แต่ความขัดแย้งกับผู้อื่น ความทุกข์เหล่านี้ทำให้เราหลายคนตั้งคำถามว่า เราต้องทำงานไปเพื่ออะไร และมีหนทางใดหรือไม่ที่จะทำงานได้อย่างมีความสุข ไร้ซึ่งความทุกข์ ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราละทิ้งการทำงาน แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการทำงาน และทรงชี้หนทางที่จะทำงานได้อย่างชาญฉลาด ไม่ให้ความทุกข์มาครอบงำจิตใจ เทศนานี้จึงจะนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอธิบายถึงแก่นแท้ของความทุกข์ และหนทางปฏิบัติเพื่อให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข และเกิดประโยชน์สูงสุด ต้นตอแห่งความทุกข์จากการทำงาน ทำไมเราถึงเป็นทุกข์ ก่อนที่เราจะหาหนทางดับทุกข์ เราต้องเข้าใจเสียก่อนว่าความทุกข์นั้นเกิดขึ้นจากอะไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์มีเหตุปัจจัยมากมาย แต่สาเหตุหลักที่เกิดขึ้นจากการทำงานนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น3ประการใหญ่ ๆ ได้แก่ ความทุกข์จากความอยาก ความอยากในที่นี้หมายถึงความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้น อยากได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น อยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย เมื่อความอยากเหล่านั้นไม่ได้รับการเติมเต็ม เราก็รู้สึกผิดหวังและเป็นทุกข์ ตัวอย่างเช่น เราทำงานอย่างหนักเพื่อหวังจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เมื่อถึงเวลาประเมินผลกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เราจึงรู้สึกท้อแท้และเป็นทุกข์ หรือเมื่อเราอยากให้เพื่อนร่วมงานชื่นชมผลงานของเรา แต่กลับไม่มีใครสนใจ เราก็รู้สึกน้อยใจและเป็นทุกข์ ความทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทาน ความทุกข์ชนิดนี้เกิดจากการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์ของงานที่เราทำ หรือยึดติดกับตัวตนของเราเองว่าเป็นผู้ที่ทำงานเก่ง ทำงานหนัก เรายึดมั่นว่างานต้องเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ทุกประการ และเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราก็รู้สึกว่าโลกพังทลาย ตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำงานผิดพลาด เรายึดมั่นว่าเราต้องเป็นคนทำงานที่สมบูรณ์แบบ เราจึงรู้สึกอับอายและทุกข์ใจ หรือเมื่อเราถูกวิพากษ์วิจารณ์งานที่เราทุ่มเททำมา เราก็รู้สึกเหมือนถูกทำร้ายจิตใจ เพราะเรายึดติดว่างานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเรา ความทุกข์จากความไม่รู้ตามความเป็นจริง หรืออวิชชา ความทุกข์นี้เป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เราไม่รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกขัง คือตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง ตัวอย่างเช่น เราไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของโลกการทำงาน เราจึงเป็นทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด หรือเราไม่เข้าใจว่างานที่เราทำนั้น เป็นเพียงหน้าที่ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนถาวรของเรา เราจึงทุกข์เมื่อต้องออกจากงานหรือเกษียณอายุ เมื่อเราเข้าใจต้นตอแห่งความทุกข์แล้ว เราจึงสามารถหาหนทางแก้ไขได้อย่างตรงจุด ทำงานอย่างไรไม่ให้ทุกข์ ธรรมะ10ประการเพื่อการทำงานอย่างมีสุข พระพุทธเจ้าทรงชี้หนทางให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ด้วยการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงาน หากเราปฏิบัติได้ตามหลักธรรม10ประการนี้ เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขไปพร้อมๆกัน 1. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การทำงานเพื่อเลี้ยงชีพนั้น ควรเป็นงานที่สุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การประกอบอาชีพที่ผิดศีลธรรม นอกจากจะเป็นการสร้างบาปแล้ว ยังนำมาซึ่งความทุกข์ใจและความไม่สงบในชีวิตอีกด้วย แนวทางปฏิบัติ เลือกทำงานที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรม ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกงหรือเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอาวุธ มนุษย์ ยาพิษ หรือสุรา เมื่อเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เราจะมีความภูมิใจในตนเอง ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องปิดบังสิ่งใด และนั่นคือความสุขที่แท้จริง 2. สันโดษ ความรู้จักพอ ความทุกข์จากการทำงานส่วนใหญ่เกิดจากความอยากได้อยากมีที่ไม่มีที่สิ้นสุด การรู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมี จะช่วยให้เราลดความทุกข์และความทุกข์ลงได้ แนวทางปฏิบัติ พอใจในรายได้และตำแหน่งที่ได้รับในปัจจุบัน ไม่เปรียบเทียบชีวิตการทำงานของตนเองกับผู้อื่น เมื่อบรรลุเป้าหมายหนึ่งแล้ว ให้รู้จักชื่นชมความสำเร็จนั้น แทนที่จะรีบวิ่งหาเป้าหมายต่อไปโดยไม่หยุดพัก การรู้จักพอไม่ได้หมายถึงการหยุดพัฒนาตัวเอง แต่เป็นการลดความทุกข์ที่เกิดจากการไขว่คว้าไม่หยุดยั้ง 3. ขันติ ความอดทน การทำงานย่อมต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก ความอดทนจึงเป็นคุณธรรมสำคัญ ที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ไปได้ แนวทางปฏิบัติ อดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทางกาย อดทนต่อความไม่พอใจ ความโกรธที่เกิดขึ้นในใจ อดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์และคำตำหนิ ความอดทนจะช่วยให้เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง
4. วิริยะ ความเพียรพยายาม ความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มาจากการทุ่มเทความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอ แนวทางปฏิบัติ ทำงานอย่างตั้งใจและมีวินัย ไม่ย่อท้อเมื่อเจอกับปัญหา พัฒนาทักษะและความรู้ของตนเองอยู่เสมอ ความเพียรจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเอง 5. เมตตา ความปรารถนาดี การทำงานร่วมกับผู้อื่นย่อมต้องเผชิญกับความขัดแย้งและความไม่เข้าใจ การมีเมตตาจิตจะช่วยให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
แนวทางปฏิบัติ คิดดี พูดดี และทำดีต่อเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อพวกเขามีปัญหา เมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่น เราจะได้รับความเมตตาตอบกลับ และสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน 6. ปัญญา ความรอบรู้ การทำงานอย่างชาญฉลาดต้องอาศัยปัญญาในการมองเห็นปัญหา และหาหนทางแก้ไขอย่างถูกต้อง แนวทางปฏิบัติ ศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานอยู่เสมอ มองปัญหาอย่างเป็นกลาง ไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาและตัดสินใจ ปัญญาจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด และแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที 7. สติ ความระลึกได้ ความเครียดจากการทำงานส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราคิดฟุ้งซ่านถึงอดีตและอนาคต การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้เรามีสมาธิและลดความฟุ้งซ่าน แนวทางปฏิบัติ ทำงานทีละอย่างไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน ฝึกเจริญสติในขณะทำงาน เช่น รับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย การหายใจ หรือความรู้สึกขณะทำงาน เมื่อมีความคิดฟุ้งซ่าน ให้ดึงสติกลับมาอยู่กับงานที่ทำอยู่ การมีสติจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขมากขึ้น 8. อุเบกขา การวางเฉย บางสิ่งบางอย่างในที่ทำงานเป็นสิ่งที่อยู่นอกการควบคุมของเรา เช่น พฤติกรรมของเพื่อนร่วมงาน คำสั่งของเจ้านาย หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายบริษัท การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความทุกข์ การฝึกวางเฉยในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ จะช่วยให้เราสงบใจได้ แนวทางปฏิบัติ ยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเรา ฝึกปล่อยวางความคาดหวังและผลลัพธ์ การวางเฉยไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจ แต่เป็นการยอมรับความจริง และไม่ให้เรื่องเหล่านั้นมาสร้างความทุกข์ให้กับใจของเรา
9. สังคหวัตถุ4หลักการสงเคราะห์ หลักธรรมนี้เป็นหลักในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นในที่ทำงาน ประกอบด้วย ทาน การให้ แบ่งปันความรู้ความช่วยเหลือหรือคำแนะนำแก่เพื่อนร่วมงาน ปิยวาจา การพูดจาไพเราะ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อัตถจริยา การทำงานที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ไม่ใช่แค่เพื่อตนเอง สมนัตตตา การทำตัวเสมอต้นเสมอไป ไม่ถือตัว การปฏิบัติสังคหวัตถุ4จะช่วยให้สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และทำให้เราได้รับความร่วมมือจากผู้อื่น 10. ปัจเจเวก การพิจารณา การทบทวนและพิจารณาการกระทำของตนเองอยู่เสมอ จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาตนเองและลดความผิดพลาดได้ แนวทางปฏิบัติ พิจารณาว่า วันนี้เราได้ทำงานอย่างเต็มที่หรือยัง พิจารณาว่ามีสิ่งใดที่เราสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้บ้าง พิจารณาว่าเราทำงานไปเพื่ออะไร และงานนั้นเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไร การพิจารณาจะช่วยให้เราทำงานอย่างมีจุดมุ่งหมาย และมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง บทสรุป ทำงานอย่างไรให้เป็นสุข ความทุกข์จากการทำงานไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวงาน แต่เกิดขึ้นจากใจของเราเองที่เต็มไปด้วยความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น และความไม่รู้ตามความเป็นจริง หากเราสามารถลดละสิ่งเหล่านี้ได้ ความทุกข์ก็จะค่อยๆ จางหายไป การทำงานอย่างมีความสุข จึงไม่ใช่การหางานที่ไม่ต้องทำอะไร แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองและทัศนคติของเราที่มีต่องาน เมื่อเรามองว่างานคือหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง และคือหนทางที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นได้ เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมที่ได้กล่าวมาแล้วไปปรับใช้ในการทำงาน เพื่อให้การทำงานของท่านนั้นไม่ใช่เพียงแค่การหาเลี้ยงชีพ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิต